สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องเราไปชอบกินไก่แล้วนั่นเองฮู้เย่วันนี้ก็กลับมาทำคลิปแล้วนะพอดีว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้มาทำคลิปเลย เพราะว่าก็มีช่วงนี้ก็สอบแล้วเนาะก็เริ่มสอบเก็บคะแนนก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปนะก็ขอโทษนะคะ วันนี้ก็กลับมาทำแล้วนะโอเค วันนี้กลับมาก็จะเป็นอะไรไม่ได้นอกจากแกะกล่องสุ่มที่เพื่อนทำให้อีกแล้วเหมือนเดิมนั่นเองโอ้ย เมื่อกี้ของตกนะคะก็เลยกระตุกกันโอเคโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยก็นี่เราจะใช้เป็นคัตเตอร์นะคะนี่เดี๋ยวให้ดูหน้ากล่องก่อน นี่นะคะ หน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้ ตกแต่งด้วยสติกเกอร์นะคะนี่ ราคากล่องก็จะเป็นพัสดุหมดเลยตรงนี้มีสติกเกอร์ติดด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มแกะกันเลยนะคะ ชึบ ชึบชึบ กล่องก็ยับยุยี่มากเลยเพราะว่าเอาใส่กระเป๋านักเรียนนะก็ให้กันที่โรงเรียนก็ก็เป็นอย่างนี้นะโอ้ตายแล้วตุ๊กตาหล่นโอ้ยตุ๊กตาหล่นโอเคเมื่อกี้ก็ไปจัดของมาเสร็จแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกัน ว้าว นี่นะคะ รอบนี้ดีด้วยอ่ะรอบนี้มี เราขอเรียกว่าปอแปะแล้วกันเราชอบเรียกว่าปอแปะขอเรียกปอแปะนะคะนี่นี่ก็จะมีถุงปอแปะที่เราชอบบีบที่มันดัง กะเนี่ยดังป๊อแปะป๊อแปะอยู่เนี่ยค่ะนี่อย่างแรกที่เราเจอก็จะเป็นบอสซัมจากเรื่อง Powerpuff Girl นะคะนี่แต่ว่าบอสซัมเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เราชอบเหมือนกันนะแต่ว่าเราชอบบับเบิ้ลมากกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่น่ารักมากเลยนี่นะคะ สวย นี่เราจะตั้งไว้เก็บไว้นะคะ นี่ต่อไปเราจะเอาไอ้ถุงไปกระแทกมาอุ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคนนี่ค่ะอย่างแรกนะคะก็จะเป็นเขียนว่าซอง สอง สองสุ่มสองสุ่ม สองสุ่ม โอ้ยไข่มันตกภาษาไทยแล้วเว้ย ช่างมันเถอะ โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มแกะเลยนะเฮ้ยดื่มให้ดูด้านหลังด้านหลังเป็นแบบนี้เป็นแบบนะคะแล้วก็จะเป็นหมีกระต่ายในกล้องมองไม่เห็นดิวะ หมีกระต่ายแล้วก็เป็นรูปคนแบบนี้นะคะ จากนั้นก็จะเป็นนี่นักเดินทางแล้วนี่ก็จะเป็น secret เอาจริงๆนะอยากได้เนี่ยอยากได้อยากได้เจ้าหญิงเพราะว่าเนี่ยมันพ็อปมันเยอะดีอะค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มแกะกันนะ แล้วเรามาแกะกัน แกะยากเหมือนกันนะเนี่ย พอดีว่ากรรไกรเรามันหายนะคะ เราก็เลยต้องใช้มือขอโทษที่นะ โอเคนี่เราก็จะได้มาสองเราขอคำคำก่อน เฮ้ยมีสิทธิ์ได้เจ้าหญิง มันมีสิทธิ์ได้เจ้าหญิงอะทุกคนดูดิมันเหมือนเป็นตัวคนอะเนี่ย ถ้าไม่ใช่เจ้าหญิงก็ secret ชื่อดิไม่ใช่เจ้าหญิงก็ secret โอเคเดี๋ยวเราไปแกะกัน ทุกคนเราจะให้ทุกคนดูก่อนนะ เราจะให้ทุกคนดูก่อนนะ แล้วก็ เอ้าเอ้า เราจะหันแล้วนะสามสอง อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว secret เหรอ โอ้ secret เป็น secret นะคะนี่เป็น secret ที่น่ารักมาก นี่เป็นน้องถือกีตาร์ดีดกีตาร์นะคะ เป็น squishy นะคะซึ่ง แข็งไปหน่อยนะ ไม่เป็นไรเราจะเก็บไว้ที่ไอ้วะวะ เราจะเก็บไว้ที่ใส่ squishy ของเรานะคะโอ้ยทุกคนตอนนี้ก็คุเรมีที่เราตั้งไว้บนโต๊ะก็ตกหมดแล้ว โอเคอย่างต่อไปเราก็จะมาดูก็จะเป็นสองสุ่มเหมือนเดิมนะคะ นี่มีสองสุ่มกี่ซองเนี่ย เออมีซองสุ่มสามซองโอเคเดี๋ยวเราไปดูซองที่สองกันก่อน เฮ้ยอันนี้ไม่เหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็จะเป็นอืม ตามที่คนดูนะคะ นี่แล้วว่าเราได้อันนี้แน่เลยอันนี้ก็ secret เพราะว่า มันขี้เกียจทำ โอเค คำคำก่อนคำคำก่อน ทุกคนเราขอเปลี่ยนใจได้ไหม แล้วว่าเราได้ตัวเนี้ย เนี่ยตัวแรกอะ ที่เราเรามาแกะกัน ดูสิว่าเราจะเดาถูกไหม ว้าว น่ารัก คืออะไรอ่ะคือตัวอะไร อันแรกหรือเปล่า อันแรกหรือเปล่า เออมันไม่เหมือนนะทุกคน หรือว่า secret เฮ้ย เหนื่อยใจกันตรงนี้แหละ โอเคซองสุ่มซองต่อไปกัน มาซองสุ่มซองต่อไปก็อุ๊ยลืมให้ดูแบบก็จะเป็นหนูน้อยหมวกแดงกับหมาป่าแต่นี่ก็จะเป็นนี่เออเขาเรียกว่าอะไรนะอ่ะเพื่อนเราลืมนะคะว่าเรียกว่าอะไรเดี๋ยวใครที่รู้ว่าเรียกว่าอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะเดี๋ยวเราเปิดช่องทางคอมเมนต์ไว้ให้ นี่อันนี้ก็จะเป็นเจ้าหญิงนอนอยู่บนเตียงนะคะ secret secret แต่ละซองไม่เหมือนกันเลย เอ้า อันนี้การ์ดทุกคน การ์ดของซองที่สาม อ้าวทำไมซองแรกไม่มีการ์ด ไม่มี เฮ้ยไม่มีการ์ดไม่ใช่หรอ แล้วทำไมซองนี้มีการ์ด ว่าช่างเถอะ เนี่ยก็น่ารักมากก็จะเป็นแบบนี้เจ้าหญิงตัวไหนล่ะนี่ secret เหรอ เอาช่างเถอะ เคเคเคเดี๋ยวเรามาเก็บ การ์ดกับของจริงกับในรูปไม่เหมือนกันสักอันค่ะยอด โอเคซองสุดท้าย ก็ เดี๋ยวเธอแปะผิดซองหรือเปล่ามุก มันต้องเป็นอันนี้ไม่ใช่ มันต้องเป็นอันนี้ไม่ใช่แต่เราแกะไปแล้ว ทุกคนคะเราว่าเพื่อนเราน่าจะแดกแล้วแหละเออเราว่าจะเพื่อนเราจะน่าจะอูแดกแล้วแหละ ตอนนี้มีการ์ดไหม ไม่มีการ์ด ยอด เลิศมากไม่มีการ์ด วันนี้อู้รอบนี้ตรงรอบนี้ตรงนี่เราได้เป็นตัวนี้นะคะอุ้ย นี่เราได้เป็นตัวนี้รอบนี้ตรงเว้ยอันอื่นไม่ตรงแต่อันนี้ตรงอย่างเดียว อุ้ยก็โอเคอยู่นะสกุชชี่นี่ก็โอเค ได้ได้ได้เลย โอเคก็หมดแล้วนะคะ นี่ก็หมดไปแล้ว ละของที่เพื่อนจะมาให้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe โอ้ยสะอึกเอาใหม่นะเอาใหม่ โอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊กๆเพื่อการแจ้งเตือนเวลาเราคลิปใหม่ๆเดี๋ยวทุกคนจะดูคลิปของเราเนี่ยเป็นคนแรกๆเลยแล้วก็ โรงเรียนไหนหรือว่าใครที่สอบแล้วเนี่ยก็ขอให้สอบผ่านได้เกรดสี่ทุกวิชาด้วยนะคะเราก็ภาวนาให้ภาวนาภาวนาภาวนาให้ตัวเองสอบผ่านกันแล้วก็ขอให้ทุกคนสอบผ่านด้วยนะคะจะได้ เลื่อนชั้นไปพร้อมๆกัน แล้วก็ ขอถามด้วยนะคะคำถามคลิปเราเริ่มมีคำถามแล้วนะ ทุกคนอยู่โรงเรียนอะไรกัน อย่าลืมคอมเมนต์มาให้เราด้วยนะคะว่าทุกคนอยู่โรงเรียนอะไรกัน ถ้าใครอยู่โรงเรียนเดียวกับเราเนี่ยก็อุ๊ยบอกปบอกชั้นด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปหานะ โอเคเดี๋ยวบอกชื่อโรงเรียนบอกปบอกชื่อ โอเคด้วยนะคะบอกทับด้วยนะว่าสมมุติว่าอยู่ปห้าทับสองก็พิมพ์มาด้วยว่าห้าทับสองหรือว่าใครที่อยู่ เออใครที่อยู่ปอะไรก็พิมพ์มาได้นะคะโอเคคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็บ๊ายบายนะฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ โอเคบ๊ายบายขอให้สอบผ่านกันนะถ้าเริ่มสอบกันแล้วโรงเรียนเราเริ่มสอบแล้วบ๊ายบาย